ในคลิปนี้ผมจะมาเก็บเงินให้ครบหนึ่งล้าน บี บี ตั้งแต่เวลหนึ่งใน Blox Fruits โดยมีเวลาเพียงสามชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็ดูให้จบเลยนะครับดูว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะ ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ไปดูกันเลยดีกว่าไปเลย
เดี๋ยวก่อนก่อนมาดูคลิปนี้ วันนี้ผมมีร้านกล่องสุ่มไก่ตันมาแนะนำครับผมนั่นคือร้านดีเวียนช็อปร้านจำหน่ายกล่องสุ่มไก่ตันราคาถูกมีสินค้าแนะนำดังนี้กล่องสุ่มไก่ตัน วี หนึ่ง ราคาเพียงสิบบาทเท่านั้นมีโอกาสได้ถาวรไปเลยยังมีกล่องสุ่มไก่ตัน วี สอง ราคาเพียงหกสิบเก้าบาทการันตีไก่ตันไปแล้วครับผมยังมีกล่องสุ่ม Robux ราคาเพียงยี่สิบบาทก็มีโอกาสได้รับ Robux จำนวนมากด้วยนะทางร้านยังมีจำหน่ายไก่ตันผลตื่นราคาเพียงเจ็ดสิบเก้าบาทยังไม่หมดยังมีไก่ตันการันตีเผา วี สี่ ราคาเพียงสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นและยังมีสินค้าอีกมากมายดีเวียนช็อปมีทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์อย่าลืมไปจ่ายกันเยอะๆนะครับผม
โอเคครับมาเราจับเวลาก่อนครับสามชั่วโมงนะโอเคนี่คือสามชั่วโมงแล้วเนาะแล้วก็กดเริ่มไปเลยดีกว่าครับผมไปเริ่มมันดีกว่าผมไปเลยโอเคทุกคนมาอย่าลืมใส่โค้ดก่อนนะครับโค้ดจะให้เราได้เวลเร็วด้วยนะแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะ <laughs> อะไรนะโอเคมาเราก็ฟาร์มนะครับรับ quest ตัวแรกนะทุกคนนี่ quest แรกของเรานะครับผมตอนนี้ก่อนไปรับ quest เรามาเก็บก่อนดีกว่านะครับบอกดีกว่า จริงฮะโอ้โหได้ <laughs> ได้นิดเดียวเองอะได้อย่างน้อยแล้วผมต้องเก็บให้ครบหนึ่งล้านเว้ยอือ นานแค่ไหนแล้วหนึ่งล้านนะเว้ยแล้วคือแบบช่วงแรกๆไม่ได้ตังค์ยากด้วยไงเออมาเรามาเริ่มดีกว่าตีตัวแรกเลยผมมาเรามาเริ่มตีเริ่มฟาร์มมันดีกว่านะครับผมมาก็สบายๆครับช่วงแรกๆก็ง่ายๆครับแต่ผมแค่ไม่มีผลปีศาจเองผลปีศาจผมไม่มีเลยนะครับผมจะไปหาผลซาโลเกียแล้วแหละจริงๆผลพระคงไม่มีโอกาสได้หรอก <laughs> มันจะโอกาสน่ายากมากผลพระงั้นก็ไม่ไม่หวังผลพระแล้วกันนะครับเอาผลโลเกียก็ได้นะครับผมโอเคมาเราก็มาตีก่อนครับผมมาผมใช้หมัดหมัดที่แรงสุดในเกมนะคือหมัดคอมแบท <laughs> หมัดที่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับใครซื้อหมัดแล้วหมัดอื่นแล้วคือหมัดหมัดนี้หาไม่ได้เลยนะ หมัดที่แรงมากนะ <laughs> โอเคเลเวลเจ็ดแล้วนะครับผมมาแล้วก็รับ quest ต่อนะครับผมมาเราจะฟาร์มไม่เรื่อยครับสำหรับก่อนนี้นะครับผมมาผมอัพเป็นสายหมัดแล้วกันนะครับผม อ่าไม่ได้ energy นะครับผมได้พลังงานนะ ชึบโอเคมาแล้วตีมันไปเรื่อยครับตอนนี้สบายๆครับชิวๆนะ ตีไปอุ้ยไม่ตัวนี่ไง โอเคฟาร์มไปเลยครับจะช่วยแรกก็ง่ายๆเนาะเริ่มมีตังพันสองแล้วเป็นไงเออห่างอีกแค่นี้เดียวก็ครบล้านหนึ่งละเออประมาณ เก้าแสนเก้า เก้าเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหมือนทุกคน <laughs> ว่านะเออนิดเดียวนิดเดียวเออแบบ หนึ่งล้านอยู่ไม่ไกลนะครับ <laughs> หยอกเลยนะโอเคมาแล้วเริ่มกันต่อแล้วมาแล้วฟาร์มต่อแล้วผมอันนี้ก็จะชิลเลยเหมือนเดิมครับผมมาเราขอตัดไปตอนที่เราไปเกาะต่อไปดีกว่าผมไป ทุกคนก่อนไปคือผมเจอช้างโอ้ my god พลช้าง แล้ว แล้วชนมอนมอนผมตายหมดเลยอะแล้วผมจะฟาร์มยังไงอะดูดู ดูมันนะดูดิแล้วดูดูดู มันชนมอนผมตายหมดเลยเอ้า ตายหมดเลยอะ ชิบหายผมต้องย้ายเซิร์ฟใช่ไหมทุกคนโอเคนะขออนุญาตย้ายเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะครับมา โอ้กูเร็วนะว้าวมอนผมตายหมดเลย ไม่นะผมต้องย้ายเซิร์ฟใช่ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้โหเอา เอาไม่นะมอนผมอ้าวตายหมดเลย ย้ายเซิร์ฟได้เจอกันเซิร์ฟต่อไป ไรโอเคย้ายเซิร์ฟมาแล้วครับเมื่อกี้เจอช้างนะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยแล้วมันก็ฆ่ามันผมเกลี้ยงเลยผมไม่ได้ฟาร์มเลยนะ <laughs> โอเคยี่สิบแล้วนะครับผมมาแล้วไปเกาะต่อไปดีกว่าครับไปเกาะลิงนะครับผมที่ผมฟาร์มถึงยี่สิบเพิ่มผมจะไปตีบอสทีเดียวเลยนะขี้เกียจผมขี้เกียจไปตีลิงนะ โอเคมาครับผมมามาถึงขับเรือไปครับผมจะซื้อเรือฟรีมาเพราะผมไม่ผมไม่อยากไม่อยากเปลืองตังค์นะโอเครับ quest Gorilla King นะครับผม มารับไปเลยกดยืนยันไปเลยมาตีลิง ลิงยักษ์ลิงยักษ์ไปสู้กันดีกว่ากอริลล่าจ๋า มากดปุ้งใส่ไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกผมมันตียังแรงเลย โอเคผมต้องทำผมต้องยืนตรงนี้ด้วยกันครับแล้วค่อยค่อยๆตีนะ ตีตีตีเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยถอยถอยถอยตีตีตีเอาเจ้าโอ้โหชิบหายแล้วอ้าวจะตายตายโอ้เกือบตายโอ้ โอเคทุกคนบอสก็ใกล้ตายตอนนี้ผมตีไม่กี่ทีก็ตายแล้วนี่แน่เรียบร้อยตายครับโอเควิววิวเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเหรออู้ยี่สิบเจ็ดเลยมาแล้วก็มาตีบอสเอ้ยไม่ใช่บอสสิตัวมอนธรรมดานะครับผมผมต้องตีสัก quest สอง quest มั้งครับน่าจะสามสิบพอดีนะโอเคแล้วก็ตีไปก่อนครับผมตอนนี้ก็สบายๆชิวๆโอเคตีไปตีไป เหลือแค่สี่ตัวเท่านั้นผมใช้ตัวนี้ตีมันตีผมไม่โดนด้วยโคตรดีโคตรดี โอ้เดี๋ยวมันตีโดนละ <laughs> มันตีโดนละโอเค นี่สามสิบแล้วครับผมไปเกาะต่อไปดีกว่านะครับผมโอเคผมมาที่เกาะโจรสลัดนะครับผมเกาะบากี้นี่เองนะครับผมมาก็สู้กับมันชิวๆครับผมตอนนี้เป็นห้าสิบแล้วนะอยากไปสุ่มผลมากเลยทุกคนผมขออนุญาตสุ่มผลได้ไหม มาสุ่มผลดีกว่าผมไปเจอผล rocket มาเว้ยซึ่งมันทำไมไม่รู้กันครับสุ่มผลดีกว่าไปสุ่มไปเลยซื้อชึบเออ ฮะ ผล มีสองอันแล้ว <laughs> อะไรวะผมไม่ได้เก็บผลนี้มาเลยผมอุตส่าห์เจอมันหล่นอยู่ ใครมันทิ้งไว้ไม่รู้แล้วผมก็มาได้ผลนี้เยี่ยมจริงกว่าเก็บกินกินแล้วเก็บนะครับแล้วไงแล้วผมก็ตระหนักมาสุ่มผลให้นะครับซึ่งได้ผลทราย ผลสายลูเกียแค่ผมก็ต้องการแค่ผลสายลูเกียนั่นเองนะครับผมโอเคกินเลยกันนะครับผมอันนี้คือตลาดผมนะเนี่ยที่มีชื่อว่า MyAom แกงอ่ะไม่ใช่ชื่อเดี๋ยวเป็นชื่อแคนนะครับผม อ่านี่ผลทรายว้าวปาล์มดีกว่าโอเคแล้วก็ไม่ได้ไอ้เกาะทะเลทรายนะเพื่อจะมาฟาร์มนะครับผมตอนนี้ผมมีเงินห้าหมื่นนะครึ่งแสนแล้วนะทุกคนเออ ไงเร็วนะแล้วก็มาที่เกาะต่อไปคือเกาะมีหิมะแล้วก็มีเงินหนึ่งแสนแล้วโอ้ my god ก็นี่ผ่านมานิดนึงนะทุกคนเอ้ยต้องมีเงินสองแสนตอนนี้แล้วก็สามแสนแล้วทุกคนผมมาที่เกาะอ่า เกาะอะไรวะมันจะเกาะทหารเรือปะหรือเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งอะเออ มารินฟอร์ดเออใช่มารินฟอร์ดนะครับผมแล้วก็เงินสามแสนแล้วผมก็ใช้ bug ตรงนี้ครับเพื่อจะมาตีมอนตีบอสนะครับผม สวยเวลเวลร้อยเจ็ดสองเลยตอนนี้ <laughs> โอเคแล้วก็ผมเจอผลยางยืดด้วยทุกคน ผลยางยืดนะเออดูดิเก็บไปเลยครับมันไม่ใช่สายโลเกียนะผมก็เลยไม่ใช้ดีกว่าโอเคแล้วมีเงินห้าแสนนะครับผมผมก็ฟาร์มไม่ได้ครับที่ผมตัดมาเร็วขนาดนี้เพราะว่ามันไม่มีอะไรนะมันคือมันไม่มีอะไรทุกคนเข้าใจปะก็เลยตัดเร็วนะโอเคนี่วิววิวสองร้อยเก้าแล้วก็มีเงินหกแสนนะครับผมเป็นไง โคตรเร็วอ่ะเออคือจริงๆใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับกว่าจะมาถึงขนาดนี้ได้ ฮะ เมื่อกี้ผมตายนี่ไงทุกคนเออโอเคมารอครับแล้วก็มาสมุดซันต้านะครับไปอีเวนต์คริสต์มาสนะโอเคซื้อเสร็จเราไปฟาร์มดีกว่าไปฟาร์มมันต่อเลยผมไปเลย เคเหลือแค่สามพันไว้ทุกคนวันนี้ตีตัวสุดท้าย สุดท้ายผมก็ หนึ่งล้านแล้วทุกคนโอ้โหกว่าจะถึงหนึ่งล้านใช้เวลาไปนานมากเกือบสามชั่วโมงอะทุกคนคิดดูดิเออดูดิทุกคนเหลือสิบสามนาทีอะโอ้โห สุดยอดจริงๆผมใช้เวลาชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าโอเคมาก่อนจบคลิปเรามาสุ่มผลดีกว่านะครับผมมาผลสุดท้ายของรหัสนี้นะครับ สุ่มไปเลยจึ๊บไอ โอเค ผลที่ได้ก็คือผลเดิม อะไรวะถ้าผมได้ผลนี้ผมไม่เข้าใจโอเคทุกคนก็สำหรับนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็เจอกันใหม่ผมในคลิปหน้านะครับผมใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้นะครับผมแล้วผมบ๊ายบายครับ
死んでいる。